My eyes, and I'm ready to go. Lead me into the
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการฮาร์ดคอร์บอลเต็งรายการวิเคราะห์ฟุตบอลที่จะมาพบกับเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันเลยนะครับผม สำหรับทางเข้ากลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลและโปรโมชั่นดีๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับส่วนวันนี้คู่ที่จะหยิบมาฝากกันจะเป็นคู่ในศึกบราซิลเซเรียเอระหว่างบรากันติโน่พบกับโบตาโฟโก้สำหรับความเห็นของคู่นี้นะครับฟอร์มเจ้าบ้านบรากันติโน่3นัดหลังเก็บชัยชนะมาถึง2นัดส่วนสภาพความพร้อมทีมก่อนเตะจะยังคงพลาดใช้งานนักเตะหน้าเดิมๆอย่างอิตาโลโฮเซ่เลอันดินโยและกาเบรียลโนวาเอสส่วนฟอร์มฝั่งทางด้านทีมผู้มาเยือนโบตาโฟโก้ผลงานออกไปเล่นเกมเยือน5นัดหลังเก็บชัยชนะกลับมาได้เพียงนัดเดียวเท่านั้นส่วนสภาพความพร้อมทีมจะไม่สามารถใช้งานชาเยนเมไดลอสที่ติดโทษแบนวันนี้เรทราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านบรากันติโน่ต่ออยู่ครึ่งช่วงตัวด้วยฟอร์มของเจ้าบ้านที่กลับมาทำผลงานได้ดีในช่วงหลังแถมฟอร์มฝั่งผู้มาเยือนก็ทำผลงานได้ไม่ดีนะวันนี้มองดูแล้วเจ้าบ้านบรากันติโน่น่าจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้ไม่ยากในเกมนี้แน่นอนครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทางยูฟ่า222ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Crazy. Why you always in a mood?